คุณจะทำประกันออมเงินนะเพื่อความมั่นคง หรือจะเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นแล้วก็ทำบุญกับบรรดาผู้ด้อยโอกาส
เอาดี
อ่ะ ดับไฟหนึ่งคนพาหนึ่งคนมาเจอเราไป
อ่ะ เชิญค่ะ
นี่
โอ้ยดีดี
ฉันพนันเจนไว้ทำบุญ
เป็นคนมีจิตใจดี
ทำบุญ
เขาเป็นคนจิตใจดีเห็นไหมล่ะ
เครียดแค้นเสียพนันเครียดแค้น อ่ะสุดท้ายได้สุดนะครับมาอันนี้นี่อีสานเหมือนกันนี่
ใช่ค่ะอุบล
อ๋ออุบลที่จะชวนไปอยู่อุบลไง
บอกหน่อยบอกหน่อยคุณรู้สึกไงที่เขาเลือกคุณ
ก็ขอบใจพี่ มาเทคออกไป
อ๋อ อ่ะคุณจะว่ายังไงคุณจะว่ายังไง
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วขนลุกมากเลย
ไม่มีอะไรจะคุยครับไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจะมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจเธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร